ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา
ฮะพี่ชายอยากเลี้ยงปลา
ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา
ฮะปรีชาอยากเลี้ยงปลา
เอางี้มาคุยกันที่ฟาร์ม เดี๋ยวจัดการให้เอาตั้งแต่เริ่มเลย สนุกรับรอง
เคยได้ยินเรื่องหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาไหมครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าเลือกปลาที่ body ดีๆอ่ะเขาดูอะไรกันบ้างมันไม่ใช่มีเรื่อง body อย่างเดียวคนบางคนอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่อง pattern บางคนอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องผิวสวัสดีครับพบกับผมนะครับนัทอีซี่โค่ยนะครับวันนี้ปรีชามีคำถามมาอีกแล้วครับเกริ่นให้นิดนึงก็คือว่าต่อจาก EP ที่พี่หนุ่มพูดเอาไว้อะเรื่อง body นั้นสำคัญชะไหนนะฮะคราวนี้ปรีชาก็มาถามมาขออยากจะเลือกปลาอีกแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ปลาที่แบบว่าอยากให้ตัวโตๆโอ้โห โอเคถามว่ายากไหมก็ไม่ยากแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกนิดนึงหมอเพราะนั้นอยากจะให้ตัวโตๆเนี่ยมันเริ่มที่การเลือกก่อนครับก็คือน่าจะต้องเลือกเนี่ยเอา body มาก่อนปลาดีๆเราบอกแล้วบอกว่า body จะต้องเป็นยังไงจาก EP ที่พี่หนุ่มพูดไว้นะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าเลือกปลาที่ body ดีๆอ่ะเขาดูอะไรกันบ้าง นะครับเคยได้ยินเรื่องหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนานะครับไอ้ศัพท์เนี้ยเป็นศัพท์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าพูดกันแล้วคนเนี่ยแบบเอ้ยหัวไหล่ใหญ่กว้างข้อหางหนามันเป็นยังไงวะนะฮะเดี๋ยวผมเข้าเลยแล้วกันนะครับ ปลาเนี่ย หัวใหญ่เนี่ยเป็นยังไงหัวใหญ่เนี่ยไม่ใช่หัวโตอย่างเดียวนะครับต้องบอกว่าปลาที่หุ่นดีเนี่ยมันหมายถึงว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าลำตัวเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะมันมี volume ก็คือว่าเรื่องเนื้อเรื่องความล่ำเนี่ยมันออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าปลาที่หัวใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ลำตัวเนี่ยมีศักยภาพในการขยายไปได้ไกลผมอยากให้นึกถึงถ้วยนะครับเวลาดูปลาที่หัวใหญ่เขาดูยังไงอ่ะสมมุติถ้าเกิดเรามองปลาจาก top view นะครับปกติอะเวลาเราดูปลาคาร์ฟรูปนิ่งๆเนี่ยหัวมันจะอยู่ด้านล่างหางมันจะอยู่ด้านบนนะครับ หัวเนี่ยเวลาทิ่มลงไปปุ๊บเนี่ยอยากให้เหมือนรูปถ้วยที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับอันนี้คือหลักการเลือกหัวใหญ่ที่ดีนะครับ หัวเนี่ยหัวใหญ่เนี่ยหัวใหญ่ยังไงอีกอ่ะหัวเนี่ยสมมุติพอมันเป็นทรงถ้วยเนี่ยนะฮะต้องไม่ใช่ถ้วยที่แหลมเป็นกรวยนะครับถ้าเกิดแหลมเป็นกรวยอย่างเงี้ยก็คือปากเล็กถ้าเกิดว่าปลาที่หัวใหญ่ที่ดีเนี่ย หัวใหญ่แล้วก็ปากใหญ่ด้วยนะครับคราวนี้มันจะสัมพันธ์ไปอยู่กับคำว่าไหล่กว้างนะฮะไอ้เรื่องนี้มันต้องสัมพันธ์กันไหล่คืออะไรไหล่เนี่ยคือไอ้ตรงแผ่นปิดเหงือกตรงบริเวณครีบอกนะครับไอ้ตรงนั้นนะเขาเรียกว่าไหล่เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดไหล่กว้างเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกพอหัวใหญ่ไหล่กว้างปุ๊บเนี่ยมันเท่ากับว่าคือสัดส่วนระหว่างปากกับไหล่เนี่ยมันสมดุลกันพอดีนะฮะเล็กไปแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะไอ้เงี้ยหัวมันจะสั้นนะครับไอ้ประมาณเหมือนถ้วยที่เป็น สี่เหลี่ยมคางหมูกำลังพอดีนะครับแล้วก็ความยาวระหว่างปากกับไหล่เนี่ยควรจะยาวพอสมควรนะฮะไม่ใช่สั้นแบบนี้เพราะไม่งั้นถ้าเกิดสั้นแบบนี้คุณจะได้ปลาหน้าทู่นะฮะอันเนี้ยคือเป็นเรื่องของหัวและไหล่นะครับเห็นนะบอกแล้วบอกหัวไหล่ใหญ่กว้างเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่มันเหมาะสมด้วยต่อมานะครับก็คือข้อหางคราวนี้ปลาเนี่ยอย่างที่บอกครับพอหัวเนี่ยมันได้รูปได้ราวแล้วปุ๊บเนี่ยพอวันที่มันโตขึ้นเนี่ย volume มันจะออกมาพอ volume มันจะออกมาปุ๊บเนี่ยตัวมันก็จะต้องรับกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาที่ข้อหางใหญ่เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเรียกว่าปลามันจะโตแบบเหมือนเป็นรักบี้อ่ะเขาเรียกว่า volume มันจะเสมอทั่วตัวมันถึงต้องเริ่มที่หัวก่อนนะเพราะฉะนั้นหัวกับหางเนี่ยสำคัญไอ้ตัวไหล่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวที่มันรองรับเขาเรียกว่าให้มันศักยภาพของมันอ่ะหรือมุมที่มัน span ออกเนี่ยมันก็จะกว้างมันจะทำให้ volume มันเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดข้อหางเล็กมันจะเป็นไงข้อหางเล็กเนี่ยปลามันก็คงจะลีบลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็อาจจะมีเอวนะฮะแต่ต้องบอกว่าปลาส่วนใหญ่เนี่ยจะดูถ้าเกิดปลาที่โครงสร้างดีๆนะครับ body line ดีๆเนี่ยข้อหางมันจะหนามาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะอันนี้ผมเสริมนะนอกจากหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาเนี่ย อาจจะต้องดูสัดส่วนความยาว ของตัวครีบหางกับตัวข้อหางด้วยนะฮะคือถ้าเกิดพวกนี้ถ้าเกิดมันสั้นไปเนี่ยบางทีอ่ะมันออกข้างได้จริงฮะแต่ตัวมันสั้นแต่จริงๆอ่ะการไอ้เลือกปลาที่หัวใหญ่อ่ะและยาวด้วยนะครับแล้วเป็นถ้วยยาวๆด้วยนะแล้วปากกว้างด้วยนะส่วนใหญ่อ่ะมันจะไปได้ดีในระยะยาวปลาพวกนี้ถ้าเกิดในระยะสั้นๆเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นว่ามันหนาแต่ในระยะยาวๆเนี่ยมันจะยาวออกมาก่อนนะครับแล้ว ก็ volume มันค่อยๆมาเพราะฉะนั้นเนี่ยปลาที่โครงสร้างดีๆเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เรามองจากมิติด้าน top view อย่างเดียวนะยังบางทีมันอาจจะต้องดูด้านข้างด้วยนะครับเมื่อกี้ผมขอย้อนกลับมานิดนึงเมื่อกี้พอพูดเรื่องไหล่กว้างนะฮะปลาที่แบบว่าต้องบอกว่าโครงสร้างดีมากๆเนี่ยไอ้ตรงไหล่เนี่ยบางทีมันจะมีเนื้อไหล่ขึ้นมาฮะ มันจะทำให้หลังเนี่ยมันยกขึ้นมา เวลาสมมุติเราหันด้านข้างพอดีเมื่อกี้ผมพูดถึงด้านข้างเนาะหันด้านข้างมาปุ๊บเนี่ยถ้าดูด้านข้างเนี่ยมันจะไม่มีการหน้าแอ่นนะครับคือมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะหลังมันจะยกขึ้นมาช่วงหลังไหล่ แล้วก็ท้องเนี่ยมันจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมพอดีแบบนี้โครงสร้างมันรับกับขนาดในอนาคตที่สามารถจะใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอธิบายแบบนี้อาจจะยังไม่เข้าใจนะฮะเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูผมอยากจะเปรยหัวไว้นิดนึง เมื่อกี้มันเป็นเรื่อง การเลือกนะครับเป็นการเลือกตามทฤษฎีนะตามตำรานะครับ ไอ้เวลาปลาเนี่ยของจริงเนี่ยผมต้องพูดไว้ก่อนว่าต่อให้เราหาปลาตามตำราได้เป๊ะเนี่ยไอการที่แบบว่าเฮ้ยจะเลี้ยงแล้วได้ขนาดแบบ 8-90 เซนเนี่ยมันต้องขึ้นกับปัจจัยอื่นด้วยนะฮะไอ้วันนี้เราพูดถึงแค่ปัจจัยการเลือกก่อนและเป็นการเลือกตามทฤษฎีคุณอย่าลืมว่าปกติอะสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่1 บวก 1 เท่ากับ2นะครับมันไม่ได้แบบอะไรที่มันแน่นอนขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นแค่หลักการเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสมมุติว่าเอาไปเลี้ยงแล้วปุ๊บเนี่ยมันไปถึงศักยภาพที่มันเป็นหรือเปล่าอันนั้นเราก็ต้องไปดูกันเรื่องสภาพแวดล้อมที่อยู่ด้วยแล้วก็ เรื่องที่ผมเคยพูดไปอย่างเช่นปลาหนาแน่นเอยหรืออะไรเอยอะไรประมาณนี้ด้วยนะคือปัจจัยมันค่อนข้างเยอะนะครับที่เกี่ยวข้องกันที่จะทำให้มันไปถึงได้หรือเปล่าพูดง่ายๆว่าก็คือฝีมือนักเลี้ยงนั่นแหละนะครับอันนี้อันหนึ่งที่จะต้องพูดไว้ก่อนแต่ว่าวันนี้เรามาพูดเรื่องการเลือกกันอันที่สอง จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่า เวลาเราเลือกปลาเนี่ยครับผมต้องบอกว่าบางทีนักเลี้ยงเนี่ย ทั่วไปไม่ใช่ปรีชาคนเดียวนะส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะถามกันมานั่นแหละบอกว่าอยากได้ปลาใหญ่อยากได้ปลาใหญ่ผมพูดตรงว่าปลาเนี่ยต้องบอกว่าปลาสวยงามเนี่ยมันมีเรื่องของ budget เข้ามานะหมายว่าหาปลาที่ body line สวยแบบ perfect เป๊ะอย่างนี้แล้วเขาเรียกว่าโครงสร้างที่อนาคตเนี่ยไปไกลได้มากๆเนี่ยมันก็หาได้นะครับแต่ว่าพูดตรงว่า budget ก็จะล้ำไปด้วยเพราะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะผมต้องบอกว่าเวลาเราเอามาแชร์ความรู้ประสบการณ์กันให้กับนักเลี้ยงฟังเนี่ยเราอยากจะพูดเรื่อง balance นะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณ budget ถึงเนี่ยคุณซัดแบบนั้นไปเลยแต่ถามว่าถ้าเกิด budget ไม่ถึงเนี่ยผมเข้าใจนะบอกว่าบางทีเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากได้ปลาสวยในราคาแบบต้องใช้คำว่าราคายุติธรรมเหมาะสมหรืออ่ะพูดตรงว่าอยากได้ราคาต่ำแต่คราวนี้ถามว่าในราคาที่รับได้เนี่ย หลายๆคนเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันเพราะนั้นเนี่ยอยากจะให้มอง balance ด้วยเพราะว่าก่อนที่จะไปดูของจริงกันเพราะผมจะบอกว่าปลาที่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้แบบ มีครบขนาดนี้นะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงแล้วไม่โตหรือไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงแล้วแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะจะไม่สวยหรือด้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะปลาแต่ละตัวมันจะมีข้อดีของมันอย่าลืมนะครับว่าจะเลือกปลาคาร์ฟสักหนึ่งตัวเนี่ยมันไม่ใช่มีเรื่อง body อย่างเดียวคนบางคนอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่อง pattern บางคนอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องผิวดูแล้วมัน shining ไหมสีมันสดไหมอะไรประมาณนี้ผมเคยเจอลูกค้าที่ผมพูดตรงว่าลูกค้าผมคนหนึ่งที่แบบเป็นแฟนคลับฟาร์มเราเนี่ยเขาไม่เอา body เลยนะครับแต่เขาไม่ได้เลือกแบบจน body แห้งจนน่าเกลียดนะแต่หมายความว่าคำว่าไม่เอา body เลยเนี่ยเขาไม่ได้บ้าหัวใหญ่ไหล่กว้างเขาจะเลือกปลาที่มัน shining ก่อนมันก็มีเหมือนกันนะครับแต่ EP เนี้ยเราอะเน้นเรื่อง body ว่าทำไมต้องหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปดูของจริงกันครับโอเคครับ ครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกกันนะฮะบอกปรีชาไปบอกว่าหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนา อันนี้เรามาดูปลาหลักพันกันต้องบอกก่อนนะฮะมันอยู่ที่งบประมาณด้วยนะครับต่อเนื่องจาก EP ก่อนที่พี่หนุ่มพูดไว้พี่หนุ่มเลือกมา5ตัวใช่ปะ
ใช่ค่ะ เลือกมาทั้งหมด 5 ตัวที่เน้นเรื่องโครงสร้างโดยเฉพาะเลย
อือฮึพี่ยังไม่ได้ดูเองนะถ้าให้เลือกเองนะครับอันนี้ดู body อย่างเดียวนะดู body อย่างเดียวนะพี่เลือกตัวเนี้ยซันเก้เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะหุ่นโหดที่สุดตังกวาลองดูหน่อยดิ ขอดูแบบ top view เขาเรียกอะไรอ่ะจับให้ดูหัวอย่างนี้หน่อยพี่อยากให้ดูคำว่าหัวใหญ่ มันใหญ่ไม่พอมันยาวด้วยนึกออกไหมฮะแล้วตัวเนี้ยปากเนี่ย ปากก็กว้างเห็นไหมครับ ปากกว้างเห็นไหล่ที่ยกขึ้นไหมดูด้านข้างดิจับด้านข้างดูขึ้นมาดิ เห็นไหมยกขึ้นมาแบบนี้ที่บอกนะครับ ตัวนี้คือตัวนี้หัวโตอ่ะนะอ่ะลองปล่อยให้ว่ายดิดูข้อหางหน่อย นะดูเห็นไหมฮะข้อหางนี่จะ ค่อนข้างหนาเห็นหัวไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าหัวมันจะเป็นรูปถ้วยแบบว่าถ้วยยาวๆแล้วก็ปากกว้าง ตัวเนี้ยถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมว่าตัวนี้อนาคตไกลสุดจากการเลือกนะยังไม่ได้นับการเลี้ยงนะ ตัวที่2เดี๋ยวนะวันนั้น ลองมาเทียบกับอีกตัวตัวนี้ก็พอกันตัวนี้อาจจะปากเล็กกว่าตัวนี้นิดนึง นะแต่ตัวนี้ได้อะไรแตงกวาตัวนี้จุดเด่นตัวอื่นคืออะไร
ผิวค่ะ
ใช่แล้วนะครับเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกว่าเลือกปลาเนี่ยบางทีมันต้อง
ผิวดีค่ะ
balance ครับตัวนี้มันก็มีเหตุผลว่าคือถามว่า body ไม่ได้แย่นะฮะ body ไม่ได้แย่ผิวดีครับตัวนี้ผิวดีครับตรงนี้เดี๋ยวรอเขาเรียกอะไรรอเติมเต็มขึ้นมาอีกนิดนึงก็แดงทั่วทั้งตัวได้ก็โอเคนะ body line ไม่ได้แย่เลยนะครับแล้วก็อ่ะเรามาดูตัวที่ตัวนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยดิว่าหัวเหออะไรได้ไหม จริงได้อยู่เนี่ยจริงก็ได้อยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ หัวได้อยู่หัวได้อยู่แต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเทียบปากกับตัวแรกเนี่ย เทียบปากกับซันเก้เนี่ยมันซันเก้มันน่าจะใหญ่กว่าคือซันเก้เนี่ยไหล่กว้างกว่าปากกว้างกว่าเห็นไหมลองดู2ตัวนี้นะเห็นไหมปากกว้างต่างกันเลย
ใช่
นะครับแต่ตัวนี้อ่ะ pattern เขามา3ตอน
ใช่
เห็นนะคือบอกว่าแต่ละตัวจุดเด่นไม่เหมือนกันอ่ะเอาตัวที่น้อยหน่อยอ่ะตัวนี้อาจจะ volume น้อยหน่อย แต่ตัวเนี้ย ต้องบอกว่าตัวเนี้ย pattern เป็นลายเลื้อย คิวาซาชิ สมบูรณ์นะครับ เห็นนะอันนี้จะเป็นปลาที่ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ ตัวนี้อาจจะเขาเรียกว่าออกจะเพรียวนิดนึงเนาะ ไหล่อาจจะน้อยกว่าเพื่อนนิดนึงแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียด ถ้าดูไปยาวๆนะครับอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะไปได้เรื่อยๆตามเขาเรียกอะไรอ่ะตามสภาพของมันแล้วก็ตัวนี้ pattern มันน่ารักคราวนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้อ่ะเป็นตัวที่หัวใหญ่นะครับไหล่กว้างเหมือนกันข้อหางอาจจะแพ้ซันเก้
ใช่
ข้อหางอาจจะแพ้ซันเก้ถามว่าอย่างเงี้ยไม่โตไหมไม่ใช่ไอ้อย่างเงี้ยโตเหมือนกันอาจจะถ้าระยะยาวๆเนี่ยอาจจะเฉยๆนะอาจจะสั้นกว่าซันเก้แต่ถามว่าตัวนี้จะล่ำได้ไหมล่ำได้ดูหัวดิครับดูหัวดูโอ้โหดูไหล่แต่ว่าเอายกข้างๆใหม่ดิดูข้างๆดูข้างๆดูดิฮะไหล่นี่ยกอย่างงี้ดูไหล่เนี่ยลองปล่อยแบบนี้ดิ volume มันออกมาไหม โอ้โห ปลาตัวเนี้ยถ้าเกิดเลี้ยงไปยาวๆอาจจะป้อมๆน่ารักอย่างที่ผมบอกว่ามันแล้วแต่คนชอบบางคนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าชอบแบบเขาเรียกว่ามหึมาเนี่ยก็อาจจะเลือกซันเก้ตัวนี้แต่ซันเก้ตัวนี้ถามว่า pattern ก็อาจจะสู้ไอ้พวกตัวอื่นไม่ได้
ค่ะ
ผมถึงบอกไงบอกว่าปลาแต่ละตัวฮะข้อดีข้อเสียเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันอยู่ที่โอเคอยากจะบอกว่าเพราะพวกนี้คือปลาหลักพันครับเพราะนั้นเนี่ยปลาหลักพันแล้วก็ราคาเอาตรงไม่แรงมากรู้สึกจะเริ่มที่เท่าไหร่นะเริ่ม
พัน
3,500 เปล่า 3,500 ก็มีนี่
มีค่ะ
3,500 เลยเริ่มอันนี้เริ่ม 3,500 นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกเนี่ยบอกว่ามันราคาประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณต้องบอกว่าราคาอย่างเงี้ยคือมันก็จะเอาครบทุกอย่างมันก็มันอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราอยากจะสอนให้เลือกปลาแบบบางทีให้ balance น้ำหนักหน่อยว่าจริงๆเราเอียงกับความชอบอะไรแต่อย่างที่บอกเดี๋ยวลองไปดูตัวเทพกันบ้างว่าถ้าเกิดสมมติโอเคคุณอยากได้ครบเนี่ยคุณก็อาจจะต้องจ่ายแพงหน่อยเดี๋ยวลองไปดูตัวเทพกัน เดี๋ยวมาดูปลาแบบเกรดเทพๆกันบ้างอย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าบอกว่าเราอยากได้แบบประเภท body line แบบประเภทครบเครื่องนะครับหัวไหล่ใหญ่กว้างก็หางหนาของแท้เนี่ย มีให้เหมือนกันฮะแต่ว่าราคาก็สูงนะครับเดี๋ยวมาดู2ตัวนี้กัน อันนี้2ตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นปลาจากฟาร์มซาไกนะครับโคกุตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นไดนิชินะครับสังเกตให้ดีนะฮะดูเลยครับหัวเนี่ยรูปถ้วยแบบนี้เห็นไหมฮะปากก็กว้างนะฮะ ดูไหล่เห็นไหมฮะตรงที่แผ่นปิดเหงือกเนี่ยสัดส่วนเขาได้รูปพอดีเลยเป็นอย่างที่ผมพูดอ่ะเป็นถ้วยหนาๆถ้วยยาวๆแล้วก็ไหลยกขึ้นมานะครับข้อหางก็ไม่ธรรมดาครับเห็นไหมฮะป้อมขนาดนี้เลยครับปลาตัวนี้ น่าจะไซส์อยู่ประมาณ45ครับก็อายุประมาณ14เดือนตัวนี้ระยะยาวเนี่ย คือไปไกลนะฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ยแต่เป็นปลาไดนิชิตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับก็เห็นไหมฮะว่าปลาที่บอกว่าเกรดดีๆเนี่ยแล้วเป็นระดับเทพๆเนี่ยหัวเหมือนกันเลยเห็นไหมครับหัวไหล่เนี่ยทรงเขาเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมฮะคือเป็นหัวที่แบบว่าเป็นรูปถ้วยยาวๆแล้วปากกว้างปากเนี่ยจะรับแล้วก็ body เนี่ย smooth นะฮะไหล่ยกขึ้นมา สวยมากครับต้องบอกว่า เนี่ยนะฮะถามว่าปลาแบบเนี้ยมีไหมมีคือจริงๆอย่างที่บอกว่าแต่อันเนี้ยมันก็จะต้องแลกมากับราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกว่ายังอยากให้ลูกค้าเนี่ยลองถามความต้องการตัวเองถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคสู้ราคาไหวก็จัดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า บอกโอเคมีงบประมาณที่ตัวเองจำกัดอยู่แค่ไหนปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะ balance ได้อาจจะเลือกผิวเลือกอะไรมาก็ได้หรือจริงๆอ่ะแม้กระทั่ง body เองเนี่ยถามว่าถ้าเกิดไม่ได้ครบหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับมันก็บางทีเนี่ยปลาบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวใหญ่ขนาดเลข 9แต่ถามว่าคุณเลี้ยงไปถึงไซส์8เนี่ยมันก็โอเคแล้วนะกับถ้าสมมุติว่า volume ที่ออกมา ดูแล้วน่าพอใจเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็น trick กว้างๆนะครับที่ว่าอยากให้ลองเลือกเป็นแนวทางฮะเนี่ยนะครับลองดูนะผมดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ2ตัวนี้นี่แบบเทพมากๆนะฮะ โอ้ ต้องบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่อง body อย่างเดียวนะครับทั้งผิวและ pattern ด้วยนะครับคืออย่างโอ้โหตัวนี้นี่ก็คือแบบ shining สุดๆเลยแล้วก็คุณภาพของเกล็ดเนี่ยเรื่องคีว่าซาชิความคมเบลออะไรเนี่ยไม่มีคือสวยสวยจริงๆฮะเป็นปลาที่ shining ทั้งคู่ปลาคุณภาพสูงมากเป็นปลาเกรด auction นะครับจากการประมูลจากญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะครับสรุปกันอีกครั้งจริงๆจริงๆรอบนี้มันไม่ได้ทฤษฎีอะไรมากขนาดนั้นก็อย่างที่บอกฮะก็หัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาเมื่อกี้เราก็น่าจะ เห็นของจริงกันมาแล้วนะครับว่าปลาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเกรดหลักพันกับเกรดหลักหมื่นมันต่างกันยังไงนะครับอันนั้นเมื่อกี้ที่ให้ดูเป็นปลาที่อายุเท่ากันหมดเลยนะครับพอเห็นแล้วเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างจริงๆเนี่ยจะบอกว่าอย่างที่บอกฮะผมพยายามย้ำเรื่องเดิมฮะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของทฤษฎีในการเลือกเฉยๆนะครับเวลาเราจะพาเข้าไปถึงศักยภาพที่เราคาดหวังไว้อะมันก็อยู่ที่ปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่างสภาพน้ำเอยฝีมือคนเลี้ยงเอยอาหารเอยความหนาแน่นเอยโอ้สารพัดอย่างนะครับอันนั้นอันหนึ่งแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกฮะสิ่งมีชีวิตมันไม่แน่นอนอย่างที่บอกคำว่าปลาสวยงามเพราะฉะนั้นมันมีเกรดมันมีหลายราคามันขึ้นอยู่กับงบด้วยครับคือถ้าเกิดสมมุติโอเคอยากได้ครบทุกๆอย่างเนี่ยมันก็อาจจะต้องแลกกับราคาที่สูงขึ้นนะครับถ้าข้องใจผมพูดตรงอยากให้มาที่ฟาร์มขอขายของนิดนึงนะฮะเพราะว่าที่ฟาร์มอย่างที่บอกครับเมื่อกี้เราโชว์ให้ดูเนี่ยเรามีหลากหลายครับเวลามาเนี่ยจะได้มาแนะนำกันได้ถูกนะครับที่ฟาร์มเราก็มีน้องๆอยู่นะครับถ้ามาเจอผมเนี่ยผมก็ช่วยดูให้ได้ถ้าเกิดไม่เจอเนี่ยบอกว่าน้องๆทุกคนเก่งฮะบอกว่าก็เลือกปลากันเก่งนะครับก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ว่าชอบแบบไหน อยากได้แบบไหนนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยก็น่าจะได้เขาเรียกอะไรแนวทาง ในการไปดูเรื่อง body line ไปแล้วนะฮะว่าอยากจะได้หัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับผมนัท Easy Koi เนี่ยวันนี้น่าจะลาไปก่อนแต่โอ้อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับตอนนี้มาฟาร์มเราไม่ยากจริงๆฮะ Easy Koi Center search ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับใน Google Map นะครับอยู่พหลโยธิน 64 เข้าซอยมาไม่เกิน 1 กิโลนะฮะก็จอดรถง่ายครับก็มาง่ายๆครับอยู่ชานเมืองรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับอยากให้เชิญมาเลือกเชิญมาดูของจริงกันด้วยตัวเองด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมนัท Easy Koi ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในการเลี้ยงปลาแล้วก็เลือกปลากันให้เด็ดๆเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ